สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงอายุจะไม่ได้เยอะที่สุดในบรรดา 5 สิงห์จุฑาเทพ แต่สายตาเฉียบคมของผู้จัดพี่จ๋ายศศินี ก็มองเห็นพลังงานบางอย่างในตัวพระเอกกองทัพพีคเลือกให้มาเป็นพี่ชายคนโตของตระกูล ประกบคู่สาวมั่นแห่งบ้านเทวพรหมนางเอกมิ้นท์รัญชน์รวี ในละครดุจอัปสรที่เคมีชัดตั้งแต่วัน fitting เลยล่ะค่ะ สวยหล่อองค์ลงกันสุดๆ คู่พระนางกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี เข้าคู่ครั้งแรก fitting ละครดุจอัปสรหนึ่งในซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมผลิตโดยค่ายเมเกอร์ไวกับเรื่องราวเข้มข้นที่สุดความรักของทายาทพี่ใหญ่แห่งตระกูลจุฑาเทพ กองทัพพีคเป็นหม่อมหลวงอาศิระข้าราชการทหารที่ต้องมาช่วยกิจการครอบครัว และได้มาเจอกับดุจอัปสรมิ้นท์รัญชน์รวี ที่เข้ามาสมัครงานเพื่อแก้แค้นให้แม่ วิไลรัมพาเทวพรหมพระเอกกองทัพพีคชอบลุคนี้มากพอเห็น costume ของทุกคนแล้วเหมือนได้ย้อนกลับไปในยุค 90 ยังมีคู่มีนิชคุณติตาชยานิตแคร์วงวชิลาและเซนสุภพงศ์จังหวะหนุ่มๆเข้า group shot บอกเลยว่าเลือกมองไม่ถูก เพราะหล่อสูสีกันสุดๆ พอมาประกบคู่สาวๆก็น่ารักน่าจิ้นไม่ไหว ต้องจับตาดูคู่มีนกับติตาที่ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนเลย เพราะความสูงต่างขั้วกันหนักมาก แฟนๆรอชมเคมีใหม่ๆจากละครดุจอัปสรกันไว้เลยค่ะ
กองทัพพีคครับรับบทเป็นอาศิระจุฑาเทพครับผม
มิ้นท์นันวีค่ะรับบทเป็นดุจอัปสรค่ะ
ติตาชยานิดนะคะ รับบทเป็นอนิถาจุฑาเทพค่ะ
มีนิชาครับผมรับบทเป็นชวิตครับ
แคงวชิราเพชรแก้วครับรับบทเป็นสลัดครับผม
เซนสุภพงศ์นะครับรับบทเป็นรณภูมิจุฑาเทพครับ
วันนี้ดูจากในที่เราถ่ายกันมาแล้วเนาะพี่รู้สึกทุกคนเข้ากันมากแล้วเป็นยุค 90 จริงๆ เพลงที่ขนาดเปิดในวันนี้เพลงบิวมาก เป็นเพลงแบบว่าที่สามารถโอ้โหไปแบบ
พี่ถ่ายอยู่ปุ๊บเปิดขึ้นมาเลยหมอกจางๆและควันนี่
ฝากเรื่องราวความรักของพวกเราที่เหมือนจะเป็นเหมือนเส้นขนาน เราจะมาบรรจบกันยังไง อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้คู่พวกเราด้วยค่ะ